สวัสดีครับ FC ทุกท่านมาพบ กับผมอ.กรกวีปันเลขนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางให้ FC เพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ เป็นสูตรของอ.กรกวีปันเลขทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เพื่อนๆ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออก อะไร เพราะฉะนั้นก็คือ คิดค้นมาจากสูตรของอ.กรกวีปันเลขนะครับ ทุกอาจารย์มีพลาด มีเข้า ก็ มาดูกันเลยครับ ผมคัดมาให้แล้วครับ คัดมาให้แล้ว อาจจะหลายตัวหน่อย 9 ชุด ก็ให้เพื่อนๆ ไปเลือกซื้อเอานะครับ ชอบตัวไหนก็ไปเลือกซื้อเอา ที่ผมคัดมาก็มี 35 37 30 57 07 58 81 34 และ 48 ครับ และผมก็จะเน้น ตัวที่ผมชอบนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ ดูใน นี้ไปเลือกซื้อได้ครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะเน้นให้นะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นมาดู แม่จำเนียร แม่จำเนียร งวดนี้ยอดขาย เลขดัง ขายดี 10 เลข ขายดี 1 เมษา อันดับ 1 คือ 29 อันดับ 2 27 อันดับ 3 24 อันดับ 4 98 อันดับ 5 18 อันดับ 6 91 อันดับ 7 09 อันดับ 8 05 อันดับ 9 15 อันดับ 10 67 นะครับ ก็ 29 อาจารย์ ท่านหนึ่งให้แม่นนะครับก็เลย เป็นเลขดังไป ขายดีไปแต่งวดนี้จะออกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ แต่ว่า สูตรของผมไม่มีครับ29หรือท่าน ผู้ชมชอบก็ ไปเลือกหาเลือกซื้อได้ แต่ก็คงจะหายากแล้วแหละ เลขแม่จำเนียรก็มีลงให้นะครับ เลขมงคลก็มีดังนี้ครับ เสด็จเปิดอาคาร เทียบเครื่องบินสุวรรณภูมิ ทะเบียนรถ 287 95 ตามนี้เลยครับเพื่อนๆตามนี้เลยนี่ ให้ดูเลยครับ ผมจะไม่อ่านนะครับอ่านเอาเองนะครับ สมเด็จพระเทพ เลขมงคลนะครับ70 พรรษา70ผมมีนะครับ70ผมมีนะครับในสูตรผมมี น็อตตี้อาจารย์น็อตตี้เด่น9ครับ97 87 90เม็ดเดียว98 Happy Birthday นายกตู่21 มีนา อายุ71 ปี ตามนี้นะครับแม่นมากขั้นเทพ ตามนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค มาวิเคราะห์ สูตรอ.กรกวีกันต่อครับ เดี๋ยวมีอีกชุดมีอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็เป็น55นะครับ ถ้าชอบก็จัดครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลคือ55ครับ เพิ่มอีกชุดหนึ่ง เพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับ มาดูว่า ผมจะเน้นตัวไหน ตัวที่ผมเน้น จะพูดว่าตัวเน้นนะครับตัวที่ผมชอบนี่ดีกว่า ผมชอบตัวไหนงวดนี้ ตัวที่ผมชอบงวดวันที่1 เมษายน 2568 อ.กรกวีชอบ ฟันเม็ดเดียว37 73อย่าลืมกลับด้วยนะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ37 73 ตัวรองก็จะมี 35 ตัวกัน 58 นี่ครับ ถ้าเบิ้ลก็ 55 ครับเพื่อนๆ ตามนี้ครับ ก็ 57 57 นี่ก็ชอบ 57 นี่ก็ชอบ 57 นี่ก็ชอบนะครับ ชอบเยอะหน่อยงวดนี้ <laughs> เอาเป็นว่า สำหรับผู้ที่งบน้อยก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ เป็นการชอบส่วนตัวนะครับ 3773 นะครับ 3773 ส่วนนี้ ตัวรอง ตัวกัน นะครับตัวกัน ถ้าเลขเบิ้ลนี่เลยครับ55นะครับ ตามนี้นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตาม นี่แหละครับ 37 นะครับ เน้น 37 นี่ครับตามนี้เลยครับ 37 37 73อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ตัวที่ผมลองก็คือ 35 ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอ วันที่ 1 ขอให้ FC ทุกคนโชคดี มาพบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ